สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราครับ ปี 2025 แล้ว ใครที่กำลังมองหา iPad เครื่องใหม่ไว้เรียน ทำงาน หรือเล่นสนุกสนุกๆแต่พอเห็นรุ่นที่มีขายอยู่ตอนนี้แล้ว ถึงกับต้องกุมขมับ Pro Air mini รุ่นธรรมดา เยอะไปหมด วันนี้ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปครับ เราได้รวบรวมและจัดอันดับ 10 iPad ที่น่าซื้อที่สุดในปี 2025 มาให้แล้ว เราจะเจาะลึกทุกรุ่น บอกสเปคสำคัญ จุดเด่นที่ต้องว้าว ข้อสังเกตที่ต้องรู้ และที่สำคัญที่สุดคือ รุ่นนี้เหมาะกับใคร ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ เปิดมาที่อันดับ 10 กับรุ่นที่หลายคนคุ้นเคย iPad Gen 9 ครับ แม้จะออกมาหลายปีแล้ว แต่ในปี 2025 มันยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ๆ สำหรับคนที่ต้องการ iPad ในราคาที่ประหยัดที่สุด เหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่งบจำกัดมาก ๆ ผู้สูงอายุ หรือเป็นเครื่องส่วนกลางไว้ใช้ในบ้าน สเปคของมันคือชิป A13 Bionic ที่ยังแรงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป ข้อดีคือราคาถูกที่สุด และบางคนยังคุ้นเคยกับปุ่ม Home แต่ก็มีข้อสังเกตคือดีไซน์ที่เก่า และยังใช้พอร์ต Lightning อยู่ครับ ขยับขึ้นมาที่ iPad Gen 10 ครับ รุ่นนี้คือการอัปเกรดดีไซน์ครั้งใหญ่ของ iPad รุ่นเริ่มต้น ให้เหมือนกับพวกรุ่นพี่ เหมาะสำหรับคนที่อยากได้ดีไซน์ใหม่ แต่ไม่อยากจ่ายแพงเท่ารุ่น Air มาพร้อมชิป A14 Bionic และพอร์ต USB-C จุดเด่นคือดีไซน์ที่สวยงามทันสมัย และมีกล้องหน้าในแนวนอน ซึ่งเหมาะมากกับการวิดีโอคอล แต่ข้อสังเกตสำคัญคือ มันรองรับแค่ Apple Pencil 1 ที่ต้องใช้ตัวแปลงเพื่อชาร์จ และจอภาพยังไม่ใช่แบบเคลือบสารกันสะท้อนครับ มาถึงรุ่นที่หลายคนรอคอย และต้องบอกก่อนนะครับว่านี่เป็นการคาดการณ์ iPad mini Gen 7 ที่คาดว่าจะมาอุดช่องว่างของแท็บเล็ตไซส์เล็กที่ทนทาน เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการพกพาสะดวกสุดๆ หรือเกมเมอร์ คาดว่าจะได้ชิปแรงระดับ A17 Pro หรือ A18 เลยทีเดียว ข้อดีที่สุดของมันคือ ความพกพาง่ายและประสิทธิภาพที่สูง แต่แน่นอนว่าจอยังเล็กไม่เหมาะกับงานที่ต้องการพื้นที่เยอะๆครับ ต่อไปคือตัวเลือกสำหรับคนฉลาดซื้อครับ iPad Air รุ่นที่ 5 ที่ใช้ชิป M1 ตอนนี้หาซื้อเป็นเครื่อง refurbish หรือมือสองสภาพดีได้ในราคาที่น่าสนใจมาก ทำให้คุณได้แท็บเล็ตที่แรงสุดๆ ในราคาที่ถูกลงเยอะ เหมาะกับนักศึกษาหรือคนทำงานที่อยากได้เครื่องแรงๆ แต่มีงบจำกัด ข้อดีคือได้พลัง M1 ในราคาที่คุ้มค่าสุดๆ และรองรับอุปกรณ์เสริมครบครัน แต่ก็ต้องยอมรับว่าไม่ใช่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับ มาถึงรุ่นยอดนิยมตลอดกาล และนี่คือเวอร์ชั่นล่าสุดครับ iPad Air 11 นิ้วชิป M2 ผมยกให้เป็นจุดที่ลงตัวที่สุดสำหรับคนส่วนใหญ่ในปี 2025 มันมีพลังที่มากเกินพอจากชิป M2 ดีไซน์สวยงาม และรองรับ Apple Pencil Pro รุ่นใหม่ด้วย ขนาดกำลังดีไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป แต่ข้อสังเกตคือยังได้จอ 60 Hz ไม่ใช่จอ ProMotion 120 Hz เหมือนในรุ่น Pro ครับ และนี่คือครั้งแรกที่ iPad Air มี 2 ขนาด รุ่น 13 นิ้วตัวนี้ตอบโจทย์คนที่อยากได้จอใหญ่ ๆ แบบรุ่น Pro แต่ไม่อยากจ่ายแพงขนาดนั้น เหมาะสำหรับคนทำงานหลายอย่างพร้อมกัน หรือคนที่ชอบดูหนังบนจอใหญ่สะใจ ข้อดีคือได้พื้นที่ทำงานมหาศาล และประสบการณ์ความบันเทิงเต็มอรรถรสในราคาที่ถูกกว่า iPad Pro 13 นิ้วมาก แต่ข้อสังเกตคือขนาดที่ใหญ่และหนักขึ้น และยังคงเป็นจอ 60 Hz ครับ อีกหนึ่งตัวเลือกสุดฉลาด การซื้อ iPad Pro M2 รุ่นก่อนหน้าเป็นเครื่อง Refurbish ในปี 2025 ทำให้คุณได้ฟีเจอร์ระดับโปรที่ไม่มีใน iPad Air รุ่นปัจจุบัน เช่น จอ ProMotion 120 Hz ที่ลื่นไหลกว่า ลำโพง 4 ตัว และ Face ID ในราคาที่อาจจะใกล้เคียงกับ iPad Air M2 รุ่นใหม่เลยครับ ข้อดีคือได้เทคโนโลยีระดับสูงในราคาที่ลดลง แต่ก็ต้องยอมรับว่าไม่ใช่ของใหม่ และไม่รองรับ Apple Pencil Pro รุ่นล่าสุดครับ เดินทางมาถึง Top 3 แล้วครับ กับ iPad Pro 11 นิ้วชิป M4 นี่คือแท็บเล็ตที่ทรงพลังและล้ำสมัยที่สุดในขนาดที่ยังพกพาสะดวก มันบางเบาอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ข้างในอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีที่ดีที่สุดจากชิป M4 และจอ Ultra Retina XDR ที่เป็น Tandem OLED เหมาะสำหรับมืออาชีพสาย Content Creator ที่ต้องการเครื่องแรงแต่ยังพกพาง่าย ข้อดีคือจอที่สวยที่สุดในตลาดและพลังที่เหลือเชื่อ แต่ข้อสังเกตคือราคาสูงมาก และพลังอาจเกินความจำเป็นสำหรับคนทั่วไปครับ และนี่คือรอง